สวัสดีครับ คือผมไปร้าน 20 บาทมาฮะ ตั้งนานแล้วแหละ แล้วก็ค้นพบสิ่งนี้ฮะ ตัวต่อ <coughs> มาดูแบบออกแนวฮาโลวีนเนาะ จริงผมอยากได้เนี่ยอยากได้ตัวกระดูกนะครับ ก็เลยซื้อมาลองดูว่ามันจะเป็นยังไง ตัวนี้ ฮะ หน้ากากอย่างนี้ อันนี้ตัวอย่างด้านหลังเลย ปืน ทะแนนอ๋อ จะเป็นทหาร ทหารชุดแดงไหม อ๋อ เรามีหน้ากากแทนที่เป็นหมวกนะ หมดแล้ว โอเค ก็จะเป็นใส่หน้ากาก แล้วก็ แขน อ้าวหลุดหลุดหลุด ถือปืน ถือได้ไหมนั่นน่ะ ปืนยังถือไม่ได้เลย มือมันใหญ่กว่าเหรอ หรือยังไง ตายแล้ว มือถือปืนไม่ได้ ไม่ได้ทำไมเนี่ย เราต้องถือตรงนี้ อุ๊ย อ้าว ถือตรงนี้เหรอ โอ้โห ลำบากนะ <laughs> โอ้ย แขนหลุดอีกแล้ว จะหมุน ไม่ใส่หมวกดีกว่า แต่คือแบบ จะถือปืนได้ไหมเนี่ย ฮะ <laughs> โอ้ย พอเลิก อันนี้ล่ะ อันนี้ตัวไม่เอา หมวก อ่ะฮะ ปืน อันนี้ปืนสั้น ตัวล่ะ อะไรเนี่ย อ่าฮะ เฮ้ยคล้ายๆออกแนวกัปตันแจ็ค เฮ้ยดูหน้า ดูหน้าดิ อะไรวะเนี่ย นี่มันเขียนไม่ได้พอดีเลย อันนี้เขียนยังดูดีกว่าอีก นี่เขียนอะไรมาเนี่ย <laughs> ลองถือปืนได้ไหม อันนี้ถือได้เว้ย โหแต่หน้าตานี่ <laughs> รับไม่ได้ นายไปเปลี่ยน หัวกันนี่แล้วกัน โอเค <laughs> เสีย ใส่หน้ากากนี่ไปแล้วกัน ใช้ปกปิดหน้าไว้ <laughs> แล้วถ้าตัวนี้ถือปืนสั้นนี่ได้ไหม ได้ฮะสรุปคือไอ้ปืนยาวนี่ ไม่พอดีเหรอ ใช่มันเล็กไป คงกะให้จับตรงนี้มั้ง อ๋อไก่ถืออย่างงี้อ่ะฮะ ความจริงชอบชุดแดงมากกว่าแต่ชุดแดงมันดีละ อ๋อชุดแดงใส่หมวก แล้วก็ถือปืนยาว อ๋อ ดูมือมันใส่ลำบากมาก ส่วนนี้ก็น่าตลก น่าตลกก็ดูปริ้นออกมา <coughs> มันเล็กกว่าหน้าชัดๆอะไรเนี่ยใส่หน้ากากไปเถอะโอเคใส่หน้ากากไว้ดีแล้ว แล้วก็ถือปืนสั้นด้วย <laughs> ตลกสิ้นดี โอเค ได้ก็ได้แหละยี <laughs> ก็ตรงนี้ ฮะ ตลกอ่ะ